หลังๆเนี่ยนะคะเวลาที่ไปร้องอีเวนต์เนี่ยก็จะเลือกเพลงที่เดิมๆหน่อยมาร้องก็ บางทีก็ ยังมีอีกหลายเพลงที่เป็นเพลงของพัดนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยได้ร้อง เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่ รู้สึกว่ามีโอกาสได้ทำเป็นแบบของตัวเองแล้วชอบมากๆเพลงนี้จาก The Innocent นะคะเพียงครึ่งใจค่ะ เอ็มนะเอ็มเรานะ แอบเปิดใจเธอจะเจอใจใครซ่อนในรักอยู่ ใจหดหู่ รักเคยชื่นชูเบิกบาน อยากเธอทำใจฝืนรักเคยชื่นเพียงคืนจืดจาง รักเลือนลางจะวางท่ากลับยังเฉย เลยเปลี่ยนแปลง จะทุ่มเทใจเกือบไปแล้วหนอหยุดรอรักได้ พบใครใหม่ๆยังใจไม่ขอส่วนแบ่ง เธอจะจากไปไหน พบใครใหม่ใจจะเปลี่ยนแปลง แต่ฉันไม่ขอแบ่งใจไว้จากไปแล้ว ใจขอคืน เก็บกอดดวงใจที่เธอทำลายตีใจฉันตรงหัวใจอ่อน ร้าวร้อนให้รักโรยรา ลืมเธอลืมได้ไหม ช้ำใจเข็ดใจเรื่องผ่านมา หยุดคิดตั้งใจว่าจะขอพักใจอะไรเธอ รักเราในใจรู้ ไหมใครทำเจ็บที่ใจจำเธอทำฉันแพ้ จริงๆเพราะรักเธอมากกว่าใคร เมื่อจุดจบแห่งความรักพบกันที่ครึ่งทางบาดลึกในใจสิ้นหวังหมดทางใช่ไหม ว่าเว เมื่อจะเทหัวใจ สิ่งที่เธอเหลือให้ สุดท้ายคือรอย รักเก่า ใจ เธอ เก็บเอากูสักเรา จะหมดใจให้เขา ควรรักเขาเพียง ครึ่งใจ เพียงครึ่งใจค่ะ ทำให้นึกถึงตอนได้ iPhone เครื่องแรกเป็นของตัวเองในชีวิตนะคะ บ้าน The Master นะคะ ทีมอะไรออกทีมแรก <laughs> แต่สนุกนะคะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยตอนนั้นวันนี้ดีใจมากด้วยเพราะว่าน้องชายคนสำคัญมาดูด้วย ตอนนี้พูดภาษาไทยไม่ได้แล้ว นี่ไงล่ะนางเล่นใหญ่ตลอดดิฉันเริ่มตรงนี้ วันก่อนเจอกันที่งาน นัททิวทำกิโยมิให้พี่ดูหน่อยทำจนจบนะจ๊ะทำเป็นเล่นไป ทำเลข6ไม่ได้นิ้วถลำเข้าจมูกตลอดพยายามแล้ว <laughs> นะคะ